นี่ตั้งใจมาเฮียนสุมม่มทองอีาะว่าห้องแบงเป็นสองห้องเนาะแแบบตั้งใจมามหามาหอดประมาณแปดโงป่ายสิบเข้าเฮียนบบรานขาเขาก็เลยจะท่าเข้าส,สอ่ตอนนี้ยังซืง้อน้ำก่อน muốn trước 11 cổ an toàn an toàn sinh cổ sensor sinh cổ phải phải làm gì vậy? Bỏ

ต้องมีกลัวเออมึงอะอยกล้องอยู่นะว่าสุกี้ี่คิด่หบ่บูคลิปบะญี่ปุ่นวะซ่องญี่ปุ่นสวย안녕하นี่จุน่เส้เหมืนกับสดเหแมงมุมเนาะ อยุมหลวค่ะวันนี้ขอมีจูรลชิตาต้องแไหนขอมีขอมีจูรลนชิตาขอมีจะขขอมีจารจูรลนชิตาแม่ยนงไมอย่ะนแยังไงฉันคจะชื่อ่างเลยบ่อยเยิ่ตอขวนยันสปเดอร์มนขวยันมนอัน มันเรานี่ต้องไปสกต้านนะครัสบสุภาษิตเราจิกจอบเราจิกจอบมันโดยตรงเราเอาเห็ุต่อเหตุยาวาจิกจอบคุณเจน,น้าใต้มันขับรถเองเนาะ

คำสอนเมอโมมีคัิสอนสสใจปื่มเจนถัน่วล่านเอเบที่สองปุ่มเจนถร่วท่าฮันยดเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเันนี้ค่ะตดีวนี้ต้องมีความหมายมาจำหนังดั่งพระสราเขาให้ลางคนต๊นล้วดินกับสีแกนหมายความว่าจำหนบงตัวอย่างว่าเขาถึงเข็มปั้นเออถืงธนปั้นนอธนูสอนปั้น เยอมากเลยคนทั้งชาวเจนอาร่าเยนตายตายต,ตายตายจะโดาเลยดูชกเลยเียดนะเ็ย่างสองโต๊ะนี่ยังกับิ้วตตกบุกตกบุกเดกันทร์โซนเดขนาดตลกเยนี่น่ะเยงาโม่ิีเอาน้น

เรื่เมาคิมีมจีอยู่บ้านมาซักเด็อนหนึๆๆๆ่งผม จากนอนตื่นแล้วเขากำลังจะไปเหยียนอังกฤษอยู่อีกตึกหนึ่งซึ่งตอนนี้ซาแล้วไปก่อน Well, yes, but also we want to take a cruise down the Nile. where are you going after that at sunset really and are you going to sydney we're flying from sydney to peru to, to... see machu <laughs> picchu yes and then from peru to the us to yellowstone park to see the super volcano and perhaps some grizzly bears and then home To the south of France. Two. When are they going? On May the 21st. Three. How are they staying? Five. Where are they staying? แล้วน้องกับือนี่กะถ้าว่ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย